ในยุคปัจจุบันนี้ที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทเกี่ยวกับการเรียนการสอนและการใช้ชีวิต ลูกศิษย์ของเราคงจะมี ไอ คิว และ อี คิว อย่างเดียวไม่ได้แล้วครับ แต่ลูกศิษย์ของเราควรจะมีสิ่งที่เรียกว่า DQ หรือ Digital Intelligence Quotient ความฉลาดทางด้านดิจิตอลด้วย แต่เราจะสอนเรื่องนี้ให้กับลูกศิษย์อย่างไรล่ะครับ ที่เด็กๆนั้นจะได้เรียนรู้อย่างสนุกและได้ความรู้ไปพร้อมๆกัน วันนี้ผมมีเว็บไซต์ดีๆมาแบ่งปันครับ มาสอนลูกศิษย์ของเราให้เป็นพลเมืองดิจิตอลที่ดี และใช้งานเทคโนโลยีอย่างปลอดภัยกันเถอะครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TEACHDENT SHARED นะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเป็นพิเศษสำหรับคุณครู แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับ ที่อาจจะผ่านมาดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ วันนี้นะครับผมมีเครื่องมือนะครับ แล้วก็เว็บไซต์ที่ใช้สำหรับการเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัยนะครับ มาแนะนำนะครับ สิ่งที่ผมจะแนะนำในวันนี้นะครับ ก็คือเว็บไซต์ที่ชื่อว่า digiworld th dot parentzone dot org dot uk นะครับ ก็เป็นเว็บไซต์ที่สร้างขึ้นมาโดยบริษัท ดี แท็ก นั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีอะไรที่น่าสนใจนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อันดับแรกเลยนะครับ ทุกท่านก็จะต้องมาตั้งต้นพร้อมๆกันที่เว็บไซต์ digiworld th parentzone dot org dot uk นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าตาเว็บไซต์ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีข้อความที่เขียนว่าขอต้อนรับสู่ Safe Internet เป็นหลักสูตรที่ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยให้เด็กวัย ห้าถึงสิบหก ปีเนี่ยได้พัฒนาความรู้และทักษะที่จำเป็นต่อการท่องโลกออนไลน์ได้อย่างปลอดภัยและสนุกสนานมากขึ้นนะครับ เมนูก็จะมีเกมนะครับ แน่นอนนะครับสำหรับเด็กๆนะครับ มีห้องสมุดนะครับ ที่ใช้สำหรับการค้นหาคำศัพท์เกี่ยวกับการใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีความรู้ต่างๆที่น่าสนใจเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นบล็อกเชนนะครับ บล็อกกิ้งนะครับ มีร่องรอยบนอินเทอร์เน็ต ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถใช้เป็นพจนานุกรมทางด้านดิจิทัลในการหาความรู้ได้เป็นอย่างดีนะครับ คุณครูก็สามารถที่จะมาอ่านได้ พ่อแม่ก็สามารถที่จะมาศึกษาได้นะครับ แล้วก็ไป เรียนรู้นะครับ แล้วก็ไปแนะนำลูกศิษย์ต่อนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเป็นคุณครูเนี่ยนะครับ ก็จะมีแบบฝึกหัดนะครับ ตรงนี้ให้สามารถที่จะดาวน์โหลดไปใช้ฟรีๆ เพื่อประกอบการเรียนการสอนด้วยนะครับ มีคู่มือสำหรับคุณครู แล้วก็ผู้ปกครองนะครับ มีประกาศนียบัตรถ้าเกิดใครสามารถที่จะ พิชิตด่านต่างๆนะครับ ใน ในเกมนะครับ ในเว็บไซต์นี้ได้ก็สามารถที่จะได้รับเกียรติบัตรไปนะครับ ตรงนี้แล้วก็จะมีเกี่ยวกับเว็บไซต์ ซึ่งทุกท่านสามารถที่จะมาอ่านได้นะครับ ในวันนี้เนี่ยผมจะขอลงรายละเอียดไปในส่วนของการพาทุกท่านไปลอง เล่นเกมก็แล้วกันนะครับ เพื่อที่จะ ให้เห็นว่าเกมนี้เนี่ยมันมีความสนุกสนานและเป็นประโยชน์ยังไงนะครับ ผมก็จะกดไปที่ด้านล่างตรงนี้นะครับที่เขียนว่า get started นะครับ แล้วก็มันจะมาที่ หน้าของเกมนะครับที่เขียนว่า be smart use heart นะครับ ก็คือเป็นคนที่ฉลาดโดยที่ใช้หัวใจเป็นตัวนำนะครับ หรืออาจจะแปลอย่างอื่นก็ได้เนาะหลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะกด ปุ่ม play นะครับ ก็จะมีตัวการ์ตูนขึ้นมาตรงนี้ แล้วมีภาษาให้เลือกด้วยนะครับ ส่วนเล่มหนังสือนี้ถ้าเกิดกดไปก็จะไปที่อ่า library นะครับ คือห้องสมุดเกี่ยวกับคำศัพท์ต่างๆ ซึ่งอาจจะเป็นศัพท์ใหม่ๆ ที่เด็กๆอาจจะไม่รู้จักแล้วเขาอาจจะต้องมีความรู้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำให้การเล่นเกมเนี่ยนะครับ มันได้ทั้งความรู้แล้วก็ความสนุกไปพร้อมๆกันนะครับ ขออนุญาตกด play ไปต่อนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเรากด play ไปแล้วสามารถใส่เป็นผู้เล่นใหม่ได้นะครับ สมมุติว่าผมใส่เป็น TEACDENT SHARED นะครับ อ่า สมมุติว่าใส่นะครับ อ่า มันใส่ได้เท่านี้ ผมจะใส่เป็น TEACDENT อย่างเดียวก็แล้วกันนะครับ แล้วกดปุ่ม play นะครับ สามารถเลือกอายุได้ด้วยนะครับ ตั้งแต่ ห้า ขวบไปจนถึง สิบหก ขวบนะครับ ผมจะลองเลือกสัก สิบ ขวบก็แล้วกันนะครับ แล้วก็กดปุ่ม play นะครับ ขอต้อนรับ TEACDENT นะครับ เริ่มกันเลยนะครับ มาในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะมีข้อความให้อ่านนะครับ สิ่งสำคัญคือคุณครูหรือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ต้องเน้นย้ำให้เด็กๆอ่านข้อความด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเด็กๆอาจจะอยากกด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 เพื่อเล่นเกมให้จบนะครับ แต่ก็อาจจะพลาด ความรู้ที่สำคัญและจำเป็น เพราะฉะนั้นจะต้องอ่านด้วยนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เราหาสิ่งที่คุณรู้ด้วยการทำแบบทดสอบสั้นๆนี้ อ่านแต่ละประโยคและเลือกว่าคุณคิดว่าอะไรที่เป็นความจริงอะไรที่เป็น สิ่งที่เป็นเท็จนะครับ ผมก็จะกดเครื่องหมายถูก ถ้ามีคนส่งข้อความน่ารังเกียจมาให้น้องควรบอกให้ผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้รู้นะครับ อันนี้เป็นจริงเนาะอ่านะครับ เมื่อเราตอบถูกหรือผิดเนี่ย มันก็จะมีข้อความขึ้นมาแนะนำแล้วก็สอนด้วยนะครับนะครับ สุดยอดเลยนะครับ การบอกผู้ใหญ่เนี่ย ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่จะช่วยให้น้องๆเนี่ยนะครับ สามารถผ่านช่วงเวลานั้นไปได้นะครับผมโอเคนะครับ ขออนุญาตไปต่อนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับ เว็บไซต์ไม่ได้ปลอดภัยทั้งหมดรูปและเรื่องราวนั้นก็ไม่ได้เป็นจริงเสมอไปนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่แท้ทรูมากนะครับ เพราะว่าบนอินเทอร์เน็ตที่ใครสามารถเขียนอะไรก็ได้เนี่ยแล้วแชร์ต่ออะไรก็ได้เนี่ยสิ่งนี้สำคัญมากๆที่เด็กๆจะต้องคิดและแยกแยะให้ได้ว่าอะไรเป็นจริงนะครับ อะไรเป็นความจริง อะไรเป็นความคิดเห็น อะไรเป็นข่าวลวงนะครับ เยี่ยมนะครับ ถูกต้องมีสิ่งที่ไม่น่าเชื่อถืออยู่มากนะครับ อยู่ในนั้นนะครับ ผมไปต่อเนาะ การเปิดเผยรหัสผ่านของน้องให้ผู้อื่นรู้เป็นสิ่งที่ดี อันนี้น่าจะเป็นเท็จนะครับอ่าเด็กๆต้องเรียนรู้เรื่องนี้ด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญมากๆเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวเนาะ ไปต่อนะครับ มันโอเคที่จะแชร์รูปภาพตลกๆของเพื่อนในโซเชียลมีเดีย อันนี้เป็นเรื่องของการบูลลี่กันนะครับ หรือว่าการกลั่นแกล้งกันบนโลกออนไลน์ cyberbully เด็กๆก็ต้องรู้ด้วยว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันคือการ cyberbully กันอย่างหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ไปต่อนะครับ อ่าเยี่ยมเลยถามเพื่อนๆก่อนที่น้องจะแชร์พวกเขาก็มีรูปที่เป็นข้อมูลส่วนตัวและส่วนบุคคลด้วยนะ ข้อต่อไปนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องหยาบคาย ถ้าน้องไม่สนใจข้อความที่คนแปลกหน้าส่งมาให้ อันนี้เป็น เป็นเท็จนะครับ อ่า มันไม่ใช่เรื่องหยาบคายที่น้องจะบอกผู้ใหญ่นะครับ เมื่อมีคนแปลกหน้ามาพยายามติดต่อ อันนี้ก็เป็นแบบสอบถามสั้นๆก่อนนะครับ แล้วมันก็จะ เข้าไปที่ตัวเกมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้นะครับ ไปพร้อมๆกันนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวละครตัวนี้ชื่อว่าน้องฟ้านะครับ จะพาเด็กๆเนี่ยไปเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับ เรื่องที่เขาจำเป็นจะต้องรู้ก็คือ DQ นะครับ หรือ Digital Intelligence Quotient เป็นความฉลาดทางด้านดิจิตอลนะครับ ไม่ได้ใช้อย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ใช้เทคโนโลยีหรือว่าถูกเทคโนโลยีใช้เป็นอย่างเดียว แต่เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้ความรู้แล้วก็ทักษะชุดนี้ด้วยนะครับ หรือว่าเป็น skill set ชุดนี้ เพื่อที่จะทำให้การใช้เทคโนโลยีเนี่ยนะครับ ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่า ในลักษณะนี้ผมก็จะกดนะครับ พาท่านไปดูอีกสักนิดนึง แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับ ก็อยากให้ท่านไป เล่นเองนะครับ หรือว่าส่งต่อเกมนี้ให้กับลูกศิษย์หรือว่าลูกๆหลานๆก็ได้นะครับ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะนำไปให้เด็กๆเล่นเพื่อเพิ่มและเสริมความรู้นะครับ เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับ อ่านข้อความต่อไปนี้แล้วบอกว่าเป็นคำพูดที่ดีหรือเป็นคำพูดที่ไม่ดีนะครับ อ่า เด็กๆก็จะได้เรียนรู้นะครับ อันนี้เกี่ยวกับเรื่องของการบูลลี่กันด้วยคำพูดนะครับ นั่นเธอใส่อะไรอยู่นะมันดูประหลาดมากนะครับ อันนี้เป็นคำพูดที่ไม่ดีเนาะ อ่า นะครับ เด็กๆก็จะได้ ตอบคำถามด้วยนะครับ แล้วก็ได้ความรู้ด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยแนะนำของ Google ไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับ เครื่องมือที่ใช้เรียนรู้เรื่องเหล่านี้ของ Google ก็มีนะครับ อันนี้เป็นของ เว็บไซต์ ดี แท็ก ยังไงก็ลองนำไปปรับใช้ให้เหมาะสมนะครับ เกี่ยวกับการเรียนการสอนในเรื่องของความฉลาดทางด้านดิจิทัลได้นะครับ คิดว่าเว็บไซต์นี้และคลิปวิดีโอนี้น่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับสำหรับใครที่สนใจจะพัฒนานะครับ ทักษะความรู้ DQ นะครับ ให้กับลูกศิษย์แล้วก็ลูกๆหลานๆของเราทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจติดตามให้ TEACDENT SHARED ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากส่งเครื่องมือดีๆแบบนี้ให้กับลูกศิษย์นะครับ แล้วหรือว่าเราเนี่ยไปลองเล่นเองก็ได้นะครับผม แล้วก็พบกันใหม่ที่คลิปวิดีโอหน้า หวังว่าทุกท่านจะ มีความสุขที่ได้มาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมส่งต่อสิ่งนี้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ